มาเดี๋ยวบางพี่เลี้ยงนั่งข้างๆเลยครับพี่เลี้ยงชายหญิงนะเดี๋ยวเราจะซ้อมรับหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวเริ่มกิจกรรมเลยเดี๋ยวจะได้ไม่ช้า ปิดเรียบร้อยไหมครับโอเค บางคอรีฝากดูทุกอย่างด้วยให้ครบเลย ห้องผู้หญิงผู้ชาย อ่ะนั่งเลยครับเมื่อพร้อมแล้วนั่งให้เรียบร้อยเลยครับครูบาเข้าระเบียบเลยครับ
เสร็จยังครับ เร็วครับเร็วครับเดี๋ยวจับคนสุดท้ายนะครับ จับคนสุดท้ายลุกนั่ง30ที นั่งเลยครับนั่งเลยครับ นั่งเข้าระเบียบ นั่งเข้าระเบียบ ยังไม่ฟังครับ นั่งเข้าระเบียบครับ ยังสีแดงน่าจะลุกทั้งแถวแล้วมั้งผู้ชายเนี่ย นั่งเข้าระเบียบ เนี่ยสีแดงยังไม่ฟังเลย ฮาน่าถบขวาหน่อยครับ พร้อมไหมครับ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งก็ได้ไม่ใช่เหรอ เอาใหม่ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง
โอเคอ่ะไม่เล่นแล้วนะให้เลยแห่ไปแล้วนะทั้งหมดนิ่ง นิ่งเลยครับเดี๋ยวเราจะซ้อมภาคพิธีการรับก่อน นะครับคุณครูฮามิดะ แล้วก็นี่พี่เลี้ยง อยู่ตรงด้านกลางนี้ก็ได้ครับมาเลยครับพี่เลี้ยงชายหญิงตรงนี้เลยครับมาแป๊บนึงเดี๋ยวเราเรียกชื่อแล้วเราก็เดินไปนะ ตามลำดับ มา โอเคแล้วเดี๋ยวเดินเสร็จปุ๊บเราก็จะจัดน้องให้ไปทำเป็นวงกลมในช่วงกิจกรรมสุดท้ายมันจะได้ไม่สารนัวก่อนเข้าภาคพิธีการแล้วก็กิจกรรม แต่ละทีมครูเชื่อว่า พี่เลี้ยงทุกคนเนี่ยได้ซักซ้อมไปแล้วจากการจับฉลากว่ากลุ่มไหนจะทำการแสดงอะไรในให้เอากิจกรรมที่อยู่ตลอด5วันนี้มาทำเป็นการแสดงแล้วแต่ว่าครูพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่มจะทำอะไรออกมาแต่ขอให้มีในเรื่องของ มูรตันที่เราสอนอานาชีที่เราสอน เรื่องการละหมาดเดินย่อและรวมทางใจนะครับแล้วก็เรื่องนายิสต่างๆให้มาเนรมิตนะครับมันก็จะมีออกมาเป็นละครบ้างมีการอ่านพร้อมเพรียงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่เรามอบหมายให้บรรดาครูพี่เลี้ยงที่เป็นศิษย์เก่าเราแล้วก็เป็นเพื่อนของศิษย์เก่าเรียนศาสนากันก็ดึงกันมาทำให้ความรู้กับน้องๆต่อจากพวกเราอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางทีเด็กนักเรียนเยอะครูทุกคนก็ดูกันไม่ทั่วถึงนะฮะอ่ะบางผู้ชายมาเลยครับครูพี่เลี้ยงมาเลยครับ นั่งด้านหลังก็ได้ครับบางด้านหลังเหมือนนี้ผู้หญิงก็ได้ เดี๋ยวส่วนที่เหลือตามมากันที่หลังก็ว่ากันอีกทีนึง
นะครับสำหรับการซักซ้อมนะครับนักเรียนฟังก่อนนะครับเดี๋ยวคุณครูฮามิดะเนี่ยจะประกาศเรียกชื่อ ทีละสีตามนี้แหละ นะครับแต่ว่า รายชื่ออาจจะสลับกัน ก็ให้เดินเรียงมาเลยเดี๋ยวเราไปสลับกันทีหลังได้เข้าใจไหมครับ ผู้ชายเข้าใจไหมครับ โอเคครับตามนี้นะครับ ขอเชิญคุณครูยัสนะครับ
มอบทิปไปก่อน มอบทิปกระดาษทิป
เริ่มจากผู้หญิงก่อนนะครับ จะเริ่มจากผู้หญิงก่อนนะครับตามสีนี้นะครับเหลืองเขียวแดงฟ้า เดี๋ยวผู้หญิงนะครับ รับจากคุณยะเสร็จเดินไปหาครูมาริยะ ส่วนผู้ชายเมื่อรับเสร็จก็จะเดินวน ไปหาครูฮัสซันนะครับ
นั่งไม่
นะครับเดี๋ยว ครั้งนี้ครับนักเรียนครับ ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวครูฮามิดะจะประกาศก็คือเราไม่ต้องสนใจชื่อ แต่ให้เราจำไว้ด้วยว่าเราเลขที่เท่าไหร่ พอเวลาครั้งต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยเรามานั่งให้เรานั่งตามเลขที่เราเลย นะครับพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ
ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบประกาศนียบัตรสำหรับเยาวชนและครูพี่เลี้ยงในการอบรมค่ายจริยธรรมโครงการกล้าที่จะเปลี่ยนครั้งที่ 2 ดังมีรายนามดังต่อไปนี้เด็กหญิงจันจิรามหมัด
ลุกทั้งแถวเลยลูก สีเหลืองลุกทั้งแถวเลย
เด็กหญิงเนติยาสมาเอ็ม เด็กหญิงน้ำทิพย์มหมัด
เนี่ยหนูอยู่ตรงนี้แหละครูยัดส่งอย่างนี้เลย มันจะได้ไม่ช้าไงครูยัด
เด็กหญิงน้ำทิพย์มหมัดเด็กหญิงธนชยาแย้มเกษร เด็กหญิงกันธิดาพันรัตน์เด็กหญิงสุมิตรา
นี่หันมาทางนี้ลูก หันมาทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
เด็กหญิงสุมิตาหวังจิตเด็กหญิงอาติกาเตะดอเลาะเด็กหญิงสุมามะมนัสวกุลเด็กหญิงชาลิต้าอิสมาแอนเด็กหญิงไอลดาผู้ภูลาภเด็กหญิงวินัดดาหมัดละ เด็กหญิงสุนัชชาสและกุลเด็กหญิงขวัญข้าวกองเปง เด็กหญิงกัญญวีคงพิกุลชัยเด็กหญิงนิชาพัฒน์มูฮัมหมัดเด็กหญิงกันฤทัยคำสนอง เด็กหญิงอิสยาแสงสีเด็กหญิงกัญญพัฒน์ใบโซ เด็กหญิงรัชวินมหาดเล็ก เด็กหญิงเมธิดายิ้มแย้มเด็กหญิงอุรัสยาโตอาดัมเด็กหญิงนลินลดามะเตรกีเด็กหญิงณภัสดา มะเตรกี เด็กหญิงปุลดาเตงฮิรันเด็กหญิงมุนินมูฮัมหมัดเด็กหญิงเกษราโตมายัง เด็กหญิงอาริสากองเปง เด็กหญิงไอลดาสมาเอ็มเด็กหญิงสุพิชยาสและกุลเด็กหญิงนาเดียยืนยง เด็กหญิงธัญรัตน์โตมายังเด็กหญิงโฟกัสเต็งฮิรันเด็กหญิงณัฐธิดาธิตะลัคนะเด็กหญิงมัทนามันเดวอเด็กหญิงนันนภัสมูฮัมหมัด เด็กหญิงลัลลลินคงพิกุลชัยเด็กหญิงสุภัสรามะเตรกีเด็กหญิงรัชยาเจมัดเด็กหญิงเกษราเกมิน เด็กชายธนวินขาวพรายเด็กชายณัฐพงษ์ทองแท้เด็กชายชานนท์สิริสมานจิตติกุลเด็กชายธนิเทพโตอาดัมเด็กชายยุทธศักดิ์หวันโซ่เด็กชายวีรพลมหมัดเด็กชายธนาศักดิ์หมัดละ เด็กชายภูวดลไทยพิทักษ์เด็กชายฮาบีบโตอาดัม เด็กชายวีกิจวงสวรรค์เด็กชายมูฮัมหมัดเฟาซันรักวงเด็กชายจารุวิทย์ยอมิน เด็กชายอเดลธิตะลัคนะ เด็กชายออดี้มะลิวัน เด็กชายศิรวิทย์พันรัตน์ เด็กชายเคลลี่มะลิวัน เด็กชายวุฒิพัฒน์เด่นชัย เด็กชายชาคริตมหมัด เด็กชายวีรภาพมหมัด เด็กชายเมคาเจหมัด เด็กชายสายทานทิตะลักษณะ เด็กชายซันลิมกาลิมี เด็กชายวรายุทธมัสและ เด็กชายชานินอิสมาแอน เด็กชายนาวินเลมเยะ เด็กชายนาวามหมัด เด็กชายชาคิดสิริสมานจิตติกุล เด็กชายอัครวินคงพิกุลชัย เด็กชายกีรติหมัดหลำ เด็กชายนันทิพัฒน์หมัดละ เด็กชายภูผาเจ๊หมัด เด็กชายไอมี่มูฮัมหมัด เด็กชายอัสรัมกาลิมี เด็กชายกรพัฒน์มะเตลกี เด็กชายณัฐพลหึกขุนทศ เด็กชายทนธรรมภูมิ เด็กชายณัฐพลดลเอี่ยม เด็กชายชาติรัตน์จันเพชร เด็กชายภูวดลทองแท้ เด็กชายวุฒิพัฒน์ผู้ละหง เด็กชายวิทยาเจ๊หมัด เด็กชายเอกวัฒน์มหมัด เด็กชายปรเมศ มันประเสริฐ เด็กชายอามิตเตดอเราะ เด็กชายพีรพัฒน์วงสวรรค์ เด็กชายอภิสิทธิ์หมัดละ เด็กชายภัคพัฒน์มูฮัมหมัด เด็กชายวชิรธรมาลายู เด็กชายกันกวีคงพิกุลชัย
พอเสร็จจากนี้ปุ๊บก็จะเป็นพี่เลี้ยงต่อเลยนะครับพี่เลี้ยงก็มาแบบนี้เลยพี่เลี้ยงก็จะไปยืน ตรงนี้แหละครับ พี่เลี้ยงเอาตรงไหน ผู้เลี้ยงผู้หญิงก็ตรงนู้นเลยป่ะ แล้วก็พี่เลี้ยงชายก็ตรงนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ให้เขาสลามกันเสร็จปุ๊บแล้วก็คอยให้เด็กตั้งแถวมากลุ่มแม่บ้านมายืนตรงนี้นะครับกลุ่มแม่บ้านยืนหน้าด้านนี้เลยนะครับอย่าให้เด็กๆมาสลามมากอดสวนกอดทุกคนนะเพราะว่าอยู่กับเรามาผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะขอบคุณอยากจะนะครับกอดแน่นอนนะครับ โอเคนะตามนี้นะ
ครับผม
คุณครูปริยะตามนี้นะ มีอะไรไหม ฮะ อะไรนะ ก็เดี๋ยวเราถกมาหน่อย มันมีช่องกลางแล้วให้เขาเด็ก บางก็ต้องบัง บางถกมาตรงนี้หน่อย เนี่ยเดี๋ยวจริงๆแล้วบางเบอร์หนึ่งย้อนมาตรงนี้เลยเข้าใจป่ะแต่อันนี้แต่มันเริ่มตรงนี้ อันนี้แบบพอถึงเวลาตอนจริงมันเริ่มตรงนี้เลยก็จะได้ลดมาหน่อยโอเคนะตามนี้ มาขยับมานี่ขยับมานี่เร็วครับ
โอเค
เร็วเร็วเดี๋ยวเราจะได้เปิดกันเร็วเดี๋ยวช้า
เรา
เร็ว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 
เข้าที่เลยดีกว่า
ขยับมานี่แหละครูมาริยาเดี๋ยวขยับมาตามนี้ขยับมาเลยเร็ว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 
อย่าอื้อดิ
เร็วเร็วสิครับ
ฟังไหมลูก
ฟังไหมเนี่ย
ลุพี่
ฟังไหมเนี่ย นี่ผู้หญิงยังอันนี้อยู่เลย ฟังลูก โอเคนะตามนี้เลยมันจะมีกล้องอยู่ตรงกลางนี้อย่าไปยืนบังกล้องแล้วก็จะมีกล้องเดินอยู่ตรงนี้มันจะได้ถ่ายได้เห็นโอเคไหมครับเพราะเราถ่ายทอดสดด้วย โอเคนะตามนี้นะครับนักเรียน
นักเรียนเข้าประจำแถวเลยครับ
เข้าตามแถวเลยครับ
เข้าประจำแถวเลยครับ
เร็วครับ พี่เลี้ยงก็เข้า นี่นั่งเรียงตามลำดับเลยอ่ะ ครูดูเลยครับ นี่ช่วยจัดบางช่วยลุกมานี่หน่อยเดี๋ยวจัดเด็กให้ตามลำดับเลยครับเดี๋ยวใบประกาศนียบัตรมั่ว ฟังนักเรียนทุกคนฟังครับฟังครู ฟังครูเลย เร็วเร็วตามครูเรียกชื่อใครขึ้นมา บังเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาฟัง
หลอม
มันไม่มีคนอื่นหรอกสีฟ้ามีไอ้ที่แหละคนเดียว มึงไม่ มึงอย่าเยอะดิเยอะอีก เยอะอีกเยอะอีก คือเขาให้พูดมึงไม่พูด เยอะ ลุก
อามิตต่อเลย พักพัฒน์ เนี่ยพักพัฒน์ ต่อจากประสิทธิ์วะ วชิรธรอยู่นี่
ให้เวลาจัดไม่เกิน5 นาทีนะไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวเราเข้าภาคพิธีการเลย เดี๋ยวนะครับจะได้ไม่ช้านะ เด็กหญิงนะครับมาดานี่กองเปงนะครับที่ เดี๋ยวจะอ่านเปิดงานนะครับมาดานี่กองเปงเตรียมตัวด้วยนะครับ มาดานียะกองเปง ไม่ใช่ชื่อตัวเองก็ถบถอยหลังไปสิลูก ไม่ใช่ชื่อตัวเองถบถอยหลังไปเลยถบถอยหลังไปแล้วรอให้เพื่อนมานะครับชื่อตัวเองมาถอยหลังไป
ไซฟุนไปนั่งข้างหลังบารอสมีอยู่หน้าไซฟุน บารอสมีมาอยู่หน้าไซฟุน ไซฟุนถอยหลังหน่อยลูก
โอเคป่ะ
นั่งตามนี้นะลูก
ตามนี้นะนักเรียนห้าม นั่งเข้าระเบียบ ได้นะบอกพี่เลี้ยงได้เลย พี่เลี้ยงผู้หญิงนั่งตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ นั่งตรงนี้เลยพี่เลี้ยงผู้ชายนั่งด้านข้างนี้เลยครับ บังนั่งข้างนี้เลย ตบมือหนึ่งครั้ง ไม่พอตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอเคพร้อมยังเดี๋ยวเราจะเข้าช่วงภาคพิธีการเลยเริ่มด้วยกับการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับและเดี๋ยวเขาจะ ได้ ตรงกลางนี่เลยก็ได้ อยู่ตรง